ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงนวลคนสวนเนาะ จะปาไปแอวย่ำหญ้า หวานอิสราเอลนะครับ หญ้าหวานอิสราเอล เหรอผมปลูก มีสองสองอย่างครับหญ้าเอเปียหญ้าหวานอิสราเอล วันนี้ลุงนวล ปามาแอวเนาะ สวน เพื่อจะเอาไป ฮื้อหอยนะครับเลี้ยงหอยเนาะเลี้ยงหอยแบบง่ายๆนะครับ คือว่าเขา ตัดเนาะ ตัดอันหญ้าเนี่ยเอาไปเลี้ยงหอยนะครับหอยเชอรี่หอยขมนะครับโอ้โหลุงนวล ประหยัดมากครับเนี่ยคือ เขา เขาเลี้ยงเนี่ยแม้ว่า บ่ต้องใจอย่างสักอย่างครับคือตัดตัดหญ้าแล้วเอาไปโจนให้มันกินนะครับพอไม่เดี๋ยวเขาไปพอหอย หอยลุงนวลครับ ว่า มัน มันออกมาได้จังใดนะครับเนาะ ที่จริงแล้วลุงนวลบ่ได้เลี้ยงนะครับมันเกิดเองนะครับ พอ โอ้สุดยอดนะครับ เนาะมาพอเลย เพราะว่าหอยลุงนวลนี่มันมีมีนักเพียงใดมีเป็น เป็นหมื่นนะครับมาเดี๋ยวนี้ แค่ระยะเวลาห้าหก ห้าหกเดือนนะครับมาพอเลยเนาะพี่น้องมาพอแล้วครับ หอยหอย มีตั้งหอยขมหอยเชอรี่นะครับ โอ้โหใครสนใจนะครับมาไปทำน้ำมักเนาะ น้ำมักก็มาคุยกับลุงนวลคนสวนได้นะครับเพราะ มันมีนักขนาดนะครับ จริงๆหอยเชอรี่นี่เอาไป เอ่อทำอาหารทำกับข้าวก็ได้นะครับนี่แหละ มันนักขนาดเนาะแต่ลุงนวลนี่ บ่กินนะครับลุงนวลเลี้ยงอย่างเดียวนะครับเนาะมาพอได้เลยครับ เอ่อใครสนใจก็มาอู้กับลุงนวลได้ครับมีปลาเลอะนะครับมีเป็นหมื่นๆตัวนะครับเดี๋ยวนี้